ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้ขอเสนอตอนจบแล้วนะ จาก EP ที่ผ่านมาไปดูกันเลยนะ ถ้ายังไม่ได้ดู เอาละความเดิมตอนที่แล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะ ไปกดดูกันได้เลยในช่องของเรา ก็คือว่าตอนนี้ ภรรยาของซอมบี้ท้องแล้วกำลังจะคลอดลูกแล้ว ตอนนี้ซอมบี้ก็ต้องไปตามหมอ แล้วก็มารอดูว่าลูกของเขาจะเป็นยังไง ไปดูกันเลย ว้าว ลูกของเราเหรอน่ารักมากเลย ควรตั้งชื่ออะไรดีคะ นั่นสิ ขอคิดก่อนแล้วกันนะ 5 ปีผ่านไปลูกซอมบี้ก็โตในระดับหนึ่งแล้ว นี่มากินข้าวกันได้แล้วอาหารเสร็จแล้วนะคะ
งำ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 
อร่อยมากเลยครับคุณแม่ เดี๋ยววันนี้พ่อจะพาผมไปไหนแล้วครับ จะพาไปเดินเล่นน่ะ คุณพ่อครับผมอยากกินเค้กอ่ะ เอาทองไปซื้อเค้กซะ ขอบคุณครับคุณพ่อ
เอ้ยสวัสดีซอมบี้สบายดีนะ
ก็สบายดีเนาะ
ขอซื้อเค้กชิ้นนี้ให้กับลูกครับ
อ้าว นี่ เฮ้ย แล้วลูกของฉันล่ะ
อะไรนะเนี่ย ไม่อยากกินแล้วเค้กอันนี้
โอ้มีเค้กลอยมาเหรอ ขอกินก่อนละกัน
งำงำงำอร่อยมากเลยอ่ะ
ขับรถยังไงนี่ไม่เห็นคนหรือไงอ่ะ น้ำสาดมาตรงนี้
ฉันตั้งใจจะแกล้งแกต่างหากละซอมบี้
ไม่เป็นไรนะลูก งั้นลูกเข้าบ้านไปก่อนนะ ครับผม
เดี๋ยวลูกเข้าบ้านไปก่อนนะพ่อขอเคลียร์กับเจ้าซอมบี้ก่อน
รู้จักฉันน้อยไปแล้วสเกเลตัน ต้องเจอแบบนี้
ฉันขอโทษนะ
ขอโทษบ้าเลยล่ะ มันไม่หายหรอก รีบกลับไปซะก่อนที่จะฆ่านาย ฉันคือโจร500 แต่วันนี้จะมาปล้นทองคำ
แต่ดันมีหมาอยู่หน้าบ้านแบบนี้ต้องโดน
โอนยาพิษจากฉันสักหน่อยละ เอาไปกินเจ้าหมา
วิกระดูกร้อนงามไงอร่อยจังเลย
เรียบร้อยเสร็จฉันละ ว้าว ทองคำ สุดยอดเลย ช่วงนี้ทองกำลังขึ้นด้วย ฉันรวยแน่ ไม่ต้องทำงานงกๆๆแล้วแหละ เฮ้ยนั่นมันโจรนี่นะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ไอ้โจรบ้า ออกไปจากตรงนี้เดี๋ยวนี้ ก่อนที่แกจะโดนฉันฆ่าทิ้ง เอว่าแต่ทองอันนี้มันมาจากตรงไหนอะ
เฮ้ยทำไมหมาฉันเป็นแบบนั้น นี่ซอมบี้นายขโมยทองฉันเหรอ ฉันจะเรียกตำรวจจับนาย
เปล่านะฉันไม่ได้ทำ ฉันแค่มาช่วยนาย
ไอ้ครับตำรวจเรียกมาเลยครับซอมบี้ขโมยทองของผมครับ
นี่ซอมบี้ นายขโมยทองเพื่อนทำไมเนี่ย เปล่านะครับ ผมไม่ได้ขโมยครับ ผมแค่มาช่วยเขาเฉยๆนะ ผมกลายเป็นแพ้ได้ไงเนี่ย ไปอยู่ในคุกก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน ฉันทำดีทำไมไม่ได้ดี พ่อไปไหนเนี่ย ทำไมพ่อไม่มาหาเราอะ พ่อครับ พ่ออยู่ไหนเหรอครับ แม่ครับ พ่อหายไปไหนไม่รู้ครับอ้าว
พ่อครับเหมือนมีคนมาหาพ่อเลยอะครับงั้นพ่อขอคุยธุระก่อนแล้วกันลูกเข้ามาไปก่อนนะ
เน่
มันแน่ใช่นายอ่ะมันยังไงกันแน่ฮะเรื่องทองเนี่ยได้มาหรือเปล่าไหนทอง
ไม่ได้มาครับ ผมโดนซอมบี้มันจัดหนักไปเลยอะฮะ
นายโดนซอมบี้จัดหนักเหรอแบบนี้ฉันต้องไปจัดการซอมบี้ซะหน่อยละมันอยู่ไหนแล้วเนี่ย
มันอยู่ในคุกครับ
เฮ้ยซอมบี้เพื่อนรักสุดท้ายนายก็ต้องมาติดคุกสินะ
มันเป็นฝีมือของนายใช่ไหม skeleton พอแล้วกันนายช่วยปล่อยฉันไปได้ไหม
ได้เซ่เดี๋ยวฉันไปคุยให้
ปล่อย skeleton
ก็ซอมบี้นะเซ่มันบอกว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
ฮะมันว่าฉันเหรออย่างนี้มันต้องโดนนี่นายว่าฉันเหรอซอมบี้โอ้เปล่านะครับช่วยปล่อยผมทีเถอะครับผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ไม่เชื่อหรอก
แกเนี่ยนะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ อยู่ในนี้ยาวๆไปเลย
นี่ตำรวจช่วยเอาทองเนี่ยไปยัดใส่บ้านภรรยาเขาทีนะไปบอกเขาเถอะเขาติดคุกนะซอมบี้
นี่คุณภรรยาซุนซอมบี้ตอนนี้เขาติดคุกนะเพราะเขาขโมยทองไม่จริงอ่ะไม่จริงคุณแม่ครับอย่าร้องนะครับ ซอมบี้มันเอาทองมาเก็บไว้ที่นี่ด้วยเหรอฮะ ไม่จริงนะมันนี่ไม่ใช่ทองของฉัน แล้วนี่มันคือของใครล่ะมันหลักฐานคาตาชัดๆฉันจำเป็นต้องออกไปนะ
คุณแม่ครับเราไปเยี่ยมพ่อกันเถอะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ซอมบี้เนี่ยคุณออกมาได้ไหมคุณตำรวจคุณทำอะไรสามีฉันอะไรอีกล่ะฉันทำอะไรล่ะก็นั่นไงคะพาเขาไปหาหมอสิไม่ได้นะฉันพาเขาไปไม่ได้เพราะเขาเป็นนักโทษขอร้องแล้วครับไปพาพ่อผมไปหาหมอได้ไหม ถ้าอยากให้ฉันพาไปก็เอาทองให้ฉันสิได้สิเดี๋ยวฉันไปเอามาให้นี่ skeleton ช่วยฉันด้วยสิช่วยเอาทองมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ช่วยเธอหรอกนะเพราะสามีเธอมันทำร้ายฉันก่อน
หยุดเดี๋ยวนี้นะ skeleton ฉันให้ทองหนึ่งก้อนไปช่วยสามีเธอซะ
ขอบคุณค่ะ
คุณพี่ เป็นอะไรมากไหม คุณพี่ไม่อยู่กับเราแล้วอ่ะคุณพ่อไม่อยู่แล้วค่ะแม่ และแล้วซอมบี้ก็จากครอบครัวเขาไปอย่างสงบสุขร่วมไว้อาลัยให้กับซอมบี้ด้วยเอาล่ะทุกคนขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปเลยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบาย